คำถามก่อนอื่นผมอยากรู้เรื่องฝังเข็มฝังเข็มเนี่ยผมเห็นเยอะ
ครับ ครับผม
ในสังคมแล้วก็จริงๆก็มีมานานตั้งแต่ประวัติศาสตร์จีนละก็คืออยากให้หมอโอเนี่ย ขยายความนิดนึงว่าประชาชนเนี่ยควรจะเข้าใจฝังเข็มอย่างไรที่มามันเริ่มมาได้ยังไงแล้วก็ประโยชน์โทษข้อควรระวังแล้วก็อาจจะแบ่งประสบการณ์ให้ให้ผู้ฟังนิดนึงว่าฝังเข็มเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเริ่มต้นที่ประวัติศาสตร์ก่อนเลยครับ
ได้เลยครับก็คือก่อนอื่นเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องฝังเข็มนะครับย้อนกลับไป ห้าพัน ปีที่แล้วนะครับผมเขาไม่ใช้เข็มทุกวันนี้ที่เราที่เราเห็นกันคือเป็นเข็มเนาะบางๆจริงๆสมัยโบราณคือใช้หิน
อืม
ใช้หิน เหลาออกมาเป็นเข็มเพราะฉะนั้นเราเราลองจินตนาการดูเวลาฝังที่เจ็บไหม
เจ็บ
แต่ผลลัพธ์ดีครับ
อืม
เพราะมันเจ็บอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆขยายความเรื่องนี้กันนะครับทีนี้เนี่ยพอ ถัดมาอีกพันปีนะครับวิวัฒนาการเริ่มดีขึ้น นะครับถ้าฮ่องเต้ก็เริ่มใช้ทองเข็มทอง
อืม
เข็มเงิน แต่ละคุณสมบัติก็ต่างกันออกไปเข็มทองเข็มเงินนะครับก็นำความร้อนได้ดีทีนี้เนี่ยทำไมเขาต้องใช้เข็ม
อืม
เพื่ออะไรข้อดีของการฝังเข็มคืออะไรจริงแล้วเนี่ยคนเราร่างกายคนเราเนี่ยครับคือมีจุดเส้นลมปราณอยู่ทั่วเลย ทั้งหมดสิบสี่เส้นนะครับจะแบ่งเป็นอวัยวะต่างๆนะครับสิบสองเส้นนี่คืออวัยวะต่างๆเช่นเส้นของปอดลำไส้ใหญ่ไตตับม้ามมีหมดอีกเส้นหนึ่งเขาเรียกว่าเลื่อนไหม้ตูไหม้ครับคือเส้นอยู่ข้างหน้าแล้วก็อยู่ข้างครับพวกนี้เนี่ยครับคือสมมติสมมติอ่ะหมอบิ๊กสมมติหมอบิ๊กไม่สบายท้องเสียครับ ผมไม่ฝังที่ท้องหมอบิ๊กนะ
อืม
ผมต้องฝังจุดนี้
อืม
นะครับทำไมผมต้องฝังจุดนี้ครับมันเป็นเส้นที่เกี่ยวกับลำไส้ใหญ่ ซึ่งเชื่อมโยงกับปอดหรือที่เราที่เราแบบเห็นกันกดจุด
อืม
นะครับจุดนี้เราเราเราลองกดได้นะคนที่อยู่ทางบ้านก็กดได้ครับคือสมมติเราแบบไม่สบายลองกดแน่นๆนะครับ ก็ช่วยได้เพราะอะไรมันไปกระตุ้นเส้นลมปราณครับสมมติเราฝังตรงเนี้ยนะครับมันไปทำให้ระบบภายในเราเนี่ยเหมือนกับรับรู้แล้วเฮ้ยว่ามีปัญหานะให้มันเดินสะดวก หลักการของการฝังเข็มคือการทำให้เลือดลมเดินและทำให้สมดุลอันนี้คือโบราณเลยนะครับ
อืม
เราไม่พูดถึงแผนปัจจุบันนะว่าปวดตรงไหนฝังตรงนั้นอันนี้คือแผนปัจจุบันแผนโบราณคือเขาไม่ได้มองถึงกล้ามเนื้อเลย
อืม
เขามองเขาจะดูเส้นลมปราณเป็นหลัก
อืม ไอ้คำว่าเส้นลมปราณแปลว่าอะไรครับขขยายความหน่อย
ถ้าที่ผมเรียนมานะจริงๆแล้วเนี่ยคนปัจจุบันยังพัฒนาออกมาไม่ได้แต่ที่ผมไปเรียนมาที่เซี่ยงไฮ้ผมก็ไปหาคำว่าเส้นลมปราณเขา ถ้าอธิบายทางการแพทย์แผนปัจจุบันหรือวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าอยู่ระหว่างกล้ามเนื้อกับหลอดเป็น channel หนึ่ง channel ก็คือช่องว่าง
อืม
ระหว่างนั้นอันนี้คือเส้นลมปราณ
ก็ระหว่างอะไรกับอะไรนะฮะ
หลอดเลือดกับกล้ามเนื้อ
อ่าถ้าทางการแพทย์เราก็อาจจะเป็นเนื้อเยื่อหรือน้ำเหลือง
อืมระหว่างนั้น
ระหว่างนั้นอีก
เขาใช้คำว่าระหว่างนั้น
อ๋อ
เพราะนั้นแล้วเนี่ยมันคือ channel หนึ่งนะครับเอ่อแล้วผมก็ มีข้อสงสัยเหมือนคนทั่วไปนะว่ามันระหว่างยังไงนะครับเราก็ลองไปฝังเข็มตัวเองดู
อ่า อืม
มันจะรู้สึกแบบกระตุกเลยถ้าเราไปโดนเส้นลมปราณนั้นนิ้วกระตุกนู่นนี่นั่นกระตุกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแผนปัจจุบันเขาอาจจะมองไปว่ากล้ามเนื้อได้เส้นประสาทได้แต่จริงๆไม่ใช่ครับมันอยู่ระหว่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้มีใครที่ออกมาอธิบายได้ว่าอยู่ตรงไหนแบบชัดเจนแต่อันเนี้ยคือเบื้องต้น
อืม อ๋อ
ครับผม
แล้วหมายถึงว่าการอักเสบการไม่สมดุลมันเกิดในบริเวณนี้ลมปราณนี้ใช่ไหม
อ่ะ คือใช่ครับสมมติเอ่อสมมติเราป่วยแล้วกันสมมติเราเป็นโรคเคยเคยเป็นหวัดแล้วแบบท้องเสียไหม
อ่า เคย
จริงๆมันเชื่อมโยงกัน
อ่าฮะ
ปอดกับลำไส้ใหญ่เชื่อมโยงกันเขาเรียกว่าเปี่ยวกับหลีเปี่ยวแปลว่าภายนอกหลีคือข้างใน
อ่าฮะ
มันไม่สมดุลเพราะฉะนั้นถ้าเราไปปรับสองเส้นนี้ได้ให้เขา balance หายครับ
แล้วไอ้โทษนะเหล็กมันไปปรับยังไงอะ
จริงๆอย่างที่ผมบอกคือมันไปกระตุ้นตามจุดตอนนี้คือเขาแบบ sterile ออกมาแบบบางมากๆแล้วเราไปปรับเส้นลมปราณจุดมีอยู่ทั่วร่างกายเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการวินิจฉัยสำคัญครับการวินิจฉัยสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ท่านเนี้ยเขามีปัญหาเส้นลมปราณไหนอวัยวะภายในจุดไหนเขามีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมอธิบายลึกซึ้งเข้าไปอีกนะครับผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นไตแล้วกันถ้าในตามหลักแผนปัจจุบันอย่างเงี้ยอย่างอย่างหมอปิ๊กถ้าเราพูดถึงไตหมอปิ๊กจะมองในมุมมองไหนมีอะไรบ้างว่าถ้าผมพูดถึงไตอย่างเดียว
ถ้า ครับผมก็อันที่หนึ่งดูการขับปัสสาวะ
ครับผม
นะครับดูการบวมของร่างกาย
ครับผม
ดูความดัน
ครับผม
อันนี้ถ้าคิดถึงเรื่องไตนะจะดูสามเรื่องแล้วก็การทำงานของไตนั่นแหละ
ครับผม ครับผม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปมองในมุมมองของแผนปัจจุบันถูกไหมครับการทำงานของมัน อันนี้ที่หมอวิพูดมาคือตรงจุดก็คือการทำงานของมันซึ่งถ้าเราไปตรวจแผนปัจจุบันครีเอตินีน
อ่า
บี ยู เอ็น อี จี เอฟ อาร์
อ่า
ถูกไหมฮะแต่แผนโบราณไม่ใช่ถ้าผมพูดถึงเรื่องไตไตเชื่อมโยงกับอะไรบ้างครับเอวกระดูก
อ่า ฮะ อืม
ผมสมองหูส้นเท้าผู้ชายคือต่อมลูกหมากผู้หญิงคือมดลูกกระเพาะปัสสาวะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไตเขาพร่อง เขาสามารถมีอาการอะไรได้บ้างกระดูกบางปวดเอวซึ่งคนอายุเยอะมี
อืม
เพราะไตเขาพร่อง อย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมันคือแผนโบราณซึ่งมันเชื่อมโยงกับจุดอื่นๆอวัยวะภายใน
อืม
อันนี้ก็ก็คือเริ่มลึกซึ้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ลงลึกเรื่องนี้มากนะครับแต่ว่าผมเลยจะบอกว่าในมุมมองของแผนจีนหรือแผนโบราณมันจะเชื่อมโยงกับอะไรอย่าง
ครับ อ่าได้ครับ ครับ
ผมว่าผมพูดถึงเรื่องไต
อ่าอ่า
ไม่พูดถึงเรื่องการทำงานของมันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกนี้ก็ไปเชื่อมโยงกับเส้นลมปราณข้างใน
ครับ โอเคผมผมเริ่มเห็นภาพละ
อ่า อ่า
ผมถามต่อทีนี้แล้วไอการฝังเข็มสมมติเรากลับมาที่โรคไตตะกี้เนี่ย
ครับผม
การฝังเข็มมันทำให้โรคของเขามันหายมันดีขึ้นมันชะลอยังไงครับ
ก็ทุกวันนี้อย่างที่เราเจอโรคไตแล้วกันครับผมจะเวลาผมตรวจคนไข้หรือว่าให้คำแนะนำคนไข้เนี่ยผมจะแบบ make sense เลยคือผมต้องการเห็นผลลัพธ์เพราะฉะนั้นโรคไตเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าร้อยละเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากการกินผมเลยโรคเรียกโรคนี้ว่าโรคเซียน คือคุณกินอะไรแทบไม่ได้อะคือเขียวก็กินไม่ได้ผักเขียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้เขาปรับเรื่องการกินก่อนให้ความรู้ไปก่อนนะครับเนื้อสัตว์อะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับหนึ่งสองก็คือถ้ามาฝังเข็มเนี่ยผมก็จะมากระตุ้นเส้นลมปราณของไตนะครับเส้นลมปราณเนี้ยถ้าดี นะครับหนึ่งขาบวมก็น้อยลงนะครับความดันเขาก็จะลดลงครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอความดันสูงมากส่วนใหญ่นะถ้าระยะแบบหนักๆแล้วเพราะนั้นเราสามารถคุมความดันเขาได้จากเส้นลมปราณเพราะเส้นเนี้ยมันไปกระตุ้นระบบการทำงานข้างในเหมือนกับไปปลุกให้ตื่นหมอบิ๊กหมอบิ๊กตื่นทำงานหน่อย
อืม อืม
มันจะไม่ทำงานไม่ตื่นละกระตุ้นไปหมอบิ๊กสะดุ้งตื่น
อืม อืม
อารมณ์ประมาณนี้
อืมเก็ต
อ่ะครับผม
เหมือนกับตบตบทางอ้อมด้วย
ประมาณนั้น
แล้วเวลาหมอโอติดตามอย่างคนไข้โรคไตเนี่ยแล้วเวลาติดตามเวลาคนไข้มา follow เนี่ยหลังจากเราฝังเข็มอ่ะหมอหมอโอใช้อะไรเป็นตัวชี้วัด
โอเคครับ
เช่นอย่างหมอไตเนี่ยเขาก็จะดู บี ยู เอ็น creatinine ดูอิเล็กโทรไลต์ดูแคลเซียมดูฟอสฟอรัส
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับ
สำหรับผมนะครับในตามหลักแพทย์แผนจีนเขาเรียกว่าว่างเหวินเวินเชี่ยว่างคือการเดิน
ว่างเวิร์นอ่าฮะ
อันนี้คือหลักการตรวจของแพทย์แผนจีนว่างคือการดูอย่างดูสีหน้า
อ่า
ดูสีลิ้น
ครับ
ว่างเหวินเวินเชี่ยสำคัญที่สุดคือการจับชีพจร
อ่าฮะ
นะครับผมจะจับชีพจรตรวจนะครับซึ่งแน่นอนครับเอาเบื้องต้นก่อนผมไม่อธิบายลึกซึ้งเนาะ
อ่า
ที่แบบคนธรรมดาทั่วไปสามารถเข้าใจได้คือดูความดันเขาได้ว่าสูงหรือต่ำถ้าจับพอสเขาหรือชีพจรเขา
อือฮึ ครับ
การเต้นเขาดีขึ้น
อ่า
นะครับแล้วก็เว่นก็คือการถามอาการเขาต่างๆแล้วก็ดูสีลิ้นอันนี้คือคือหลักการที่ผมอ่า
ก็คือติดตามด้วยสี่
ใช่
ก็คือดู
ดูจับชีพจรถาม
ง่ายๆดูชีพจรดูสีลิ้นแล้วก็
ถาม
ถามว่าเรื่องอาการใช่ไหม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆอย่างที่เขาจะดีขึ้นได้เนี่ยนะครับอาการเขาต้องดีก่อนอย่างเช่นเหนื่อยง่ายเม็ดเลือดแดงต่ำอันนี้เราเรามาลงเรื่องไตเลยนะครับส่วนใหญ่นะเม็ดเลือดแดงต่ำความดันสูง
อืมอืม
นะครับเพราะว่ามันไม่ไม่สร้างแล้วมันไม่ผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
ซึ่งมันเชื่อมโยงกับวิตามินดีด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมไต
ถูกต้องครับ
แต่ผมพูดไปเบื้องต้นแล้วว่าไตเชื่อมโยงกับเอวกระดูก
อืม
อันนี้แผนโบราณเขาเขียนมาแล้ว ห้าพัน กว่าปีนะเพราะนั้นไตเชื่อมโยงกับกระดูกด้วยหมอวิน
อืม อืม
น่าสนใจไหมแผนปัจจุบันก็เกี่ยววิตามินดีด้วยเพราะนั้นวิตามินดีก็เกี่ยวกับกระดูก
อืม
มันสามารถเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไตดีระบบภายในการเจริญเติบโตเช่นกระดูกเอวกระดูกผมสมองหูส้นเท้าหรือคนที่รู้สึกเหนื่อยอยู่ทุกวันนี้ทำงานหนักๆแล้วเหนื่อย
อืม อืม
ไตพร่องคืออะไร
ครับ
แต่คนไปหาแพทย์แผนจีนไตคุณพร่องตับคุณร้อนคนไข้ฟังงงเลย
ใช่
ไตพร่องอะไรวะงง
อ่าตับร้อนเนี่ยอ่าอ่า
ตับร้อนยังไงอ่ะ เออ
แล้วของปอดมีไหม
ของป้อนนี้ครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างหนึ่งที่ผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับเชื่อมโยงกับไตเหมือนกันสมมติถ้าหมอบิ๊กเจอคนไข้ที่หายใจไม่สุดไม่ลึก
อืม อืม
หมอบิ๊กจะตรวจเขาหรือวินิจฉัยเขายังไงดีในโรคแบบนี้
เอ่อหายใจไม่สุดอย่างที่ผมพูดก็ต้องมาแยกก่อนว่าหายใจไม่สุดหรือหอบเหนื่อยหายใจไม่สุดก็ส่วนใหญ่ก็เกิดจากโฟลว์เข้าไม่ดี
ครับ ครับผม
ตีบตันตรงนี้ตีบตันตรงนี้ตีบตันนี่ภาษาบ้านๆนะตีบตันตรงนี้ก็แล้วแต่โรคไปแล้วก็อาจจะซักประวัติเสร็จฟังปอดตรวจร่างกายนะครับเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ยครับเบื้องต้นส่องกล้องดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม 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 ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเราเน้นที่ปอดล้วนๆเลยแต่ ในคัมภีร์เขาเขียนนี่ครับหน้าที่มาของไตกับปอดเชื่อมโยงกันอีก
อืม
นะครับเขาเรียกว่าเส้นปูนาชี สมมติหมอปิ๊กเจอคนไข้คนนี้นะครับระบบหายใจหมายถึงการตีบตันเขาดีหมดเลยแต่หายใจไม่เข้าเคยเจอเคสแบบนี้ครับ
อืมมีมี
หายใจไม่เข้าแสดงว่าไตมันไม่ดึงลมลงครับ
อืม
เส้นปูนาชีการหายใจคือปอด หายใจอยู่ข้างบนแต่มันไม่สามารถดีฟลงไปได้ เพราะไตไม่มีแรงที่แผนโบราณเขียนมาเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาของผมเนี่ยปอดก็เหมือนกันไตกับปอดต้องดีคู่
อืม
เขาถึงจะหายใจได้สุดได้ลึกซึ่งซึ่งวิธีการปรับการรักษาผมไม่ใช่แค่ฝังเข็ม
อืม
จัดกระดูกนวดนะครับฝังเข็มแล้วสมุนเพราะฉะนั้นผมจะเอาคอมคอมไบเนี่ยสามอย่างให้เขาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นกระดูกทรวงอกถ้าดีหายใจได้
ครับเข้าใจ
เห็นไหมมันก็จะเริ่มแบบ
ทีนี้เคสที่อยู่ในมือของหมอโอเนี่ยจะต้องแบบไม่รักษาแผนปัจจุบัน เลยไหมหรือว่ามันทำคู่กันได้
คู่กันนะครับผมจะอธิบายคนไข้ผมเสมอนะคือผมจะไม่แบบว่าวิยูจะต้องมา alternative มาแผนจีนเท่านั้น
อืม เออ
ไม่ combine
อืม
อะไรที่ดีคู่กันเลย
แล้วมันตีกันไหม
ไม่ตีครับ
อย่างสมุนไพรของหมอเนี่ยมันไปโจรกับหมอยาหมอไตหรือไตตับไตเขาห้ามไหม
อ่าสำหรับผมนะถ้าคนเป็นโรคไตผมจะค่อนข้างระวังในการใช้สมุนไพรแค่กินเขาก็ยังแย่เลย
อ่าจริง
ผมพูดถูกไหมผมก็จะไม่ค่อยให้สมุนไพรกับโรคไตที่หนักๆเพราะนั้นผมไม่รู้ว่าคนอื่นยังไงนะแผนโบราณแต่ของผมนี่คือ
อืมอืม ครับ อ๋อมันไม่มีมันไม่มีมาตรฐาน
ไม่มีมาตรฐาน
หรือว่ามันเป็นศิลปะ
มันเป็นศิลปะ
อ่า
ซึ่งของผมคือใช้ประสบการณ์แล้วก็การที่ทำงานที่โรงพยาบาลที่เซี่ยงไฮ้
อืม
คือที่จีนเขาจะใช้สองแผนมาคู่กัน
คู่กันอ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำให้เขาไม่หยุดยาความดันแต่ผมไม่รู้ที่อื่นยังไงนะแต่ผมเคยได้ยินว่าอยู่ต้องหยุดแผนปัจจุบันเลย
ครับ อ่าอ่าอ่า
อย่างเงี้ยผมผมมองว่าผมยังไม่ไม่เห็นด้วย
ครับ
ผมมองว่าปลายเหตุเขายังต้องดูแลนะครับโบราณเขาสามารถช่วยเขาได้
อืม
ในเคสนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าอะไรที่ตรงจุดเราใช้คู่กันแล้วดีจบคือรักษาให้เขาหายจบ
อืม อืม อืม
ผมไม่มองว่าวิธีไหนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่าคู่กันดีที่สุด
อืมเห็นด้วย ครับผมอยากให้หมอโอขยายนิดนึงว่าการที่เราฝังเหล็กเข้าไปตามจุดเนี่ย
ครับ
มันช่วยยังไงในลมปราณผมคือความเจ็บเหรอหรือมันยังไงฮะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อการฝังเข็มนะครับช่วยอะไรเรา
อืม
ตอนนี้ผมอยากให้เปลี่ยนมุมมองก่อนหมอบิ๊ก
อืม
ผมผมอยากถามกลับบ้างดีกว่าหมอบิ๊กคิดยังไงคำว่าฝังเข็ม
อ่า ผมอาจจะคิดแทนประชาชนรากหญ้าเลยนะฝังเข็มอันดับแรกพอพูดถึงฝังเข็มปุ๊บจะต้องแบบปวดอ่าอันดับแรกเลยตึงนะแล้วก็ เท่าที่ผมรู้นะหรือข้อคัดข้ออะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจในสโคปแค่นั้นเลยแล้วก็ผมเข้าใจว่าการที่เราไปจิ้มจิ้มจุดนะฮะมันก็จะเพิ่มเลือดมาเลี้ยงพอเลือดมาเลี้ยงปุ๊บมันก็จะดึงสารอักเสบบริเวณนั้นไป
ครับผม ครับผม
ประมาณนั้นผมอาจจะเข้าใจไม่ถูกนะฮะ
นะครับในมุมมองของผมนะอันนี้คือผมอยากอธิบายแบบโบราณจริงๆที่เขาเขียนมาในคัมภีร์เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่หมอบีเข้าใจไม่ได้ผิดแต่ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ผมใช้คำนี้เนาะ
อืม ครับ
ไม่ได้ผิดแต่ไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ให้เปลี่ยนหมายถึงอยากให้เข้าใจ ในมุมมองของฝังเข็มไม่ใช่แค่โรคปวดซึ่งเราอธิบายคุยกันไปเบื้องต้นเนาะ
อืมอืม
ระบบภายในนี่คือเขาดีมากแต่ยุคนี้สมัยนี้ไม่มีใครพูดถึงฝังเข็มรักษาโรคระบบภายในหรือโรคปวดเขาจะไปเน้นที่โรคปวดอย่างเดียวเลยเพราะจะมองแบบว่าเจ็บตรงไหนฝังตรงนั้นจริงๆผมไม่อยากไม่อยากให้คิดแบบนั้น
อืม อืม
เพราะบางทียิ่งอักเสบขึ้นเคยเคยได้ยินไหม
อืมอืม
สมมติหมอบิ๊กเจ็บไหล่เลยเพิ่งเล่นกีฬามาผมฝังไหล่เลยวิเจ็บกว่าเดิมหมอเพราะนั้นแล้วเนี่ยยังไม่ได้ผ่านการวินิจฉัยผมถึงบอกว่าการฝังเข็มต้องวินิจฉัยก่อนนะครับแล้วเข็มไปทำปฏิกิริยาอะไรกับร่างกายเราไปกระตุ้นให้เราเจ็บไหมผมบอกงี้ดีกว่าก็คือทำให้สมดุลบางทีหมอบิ๊กเจ็บไหล่ผมไม่ไม่แตะจุดที่เจ็บหมอบิ๊กเลยแต่หมอบิ๊กหายได้
อืม อืม
ผมใช้จุดอื่น
อืม
เพราะนั้นเนี่ยคือคำว่าโบราณจริงๆซึ่งผมมองว่าคำว่าโบราณจริงๆเนี่ยสมัยนี้หายากมากเขาไม่ concern ละเขาก็
อืม
concern แบบหมอบิ๊กเลย
อืม
วิปวดเอวฝังเอว
ก็คือขายได้จุดไหน
เจ็บไหล่ฝังไหล่
อืม
แล้วประชาชนหรือคนทั่วไปก็ไม่หายและคิดว่าฝังเข็มเจ็บกว่าเดิมเฮ้ยเคยฝังมาแล้วไม่หายหมอผมเจอเยอะมากเลย
โอเค อืม
เคยฝังเข็มมาแล้วหมอไม่หาย
อืม
ทำมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องตรวจก่อนเพราะฉะนั้นผมผมถึงบอกว่ามันสำคัญมากการวินิจฉัยเนี่ยเพราะฉะนั้นจุดที่เจ็บจริงๆแล้วผมไม่ได้แบบไปไปฝังจุดที่เจ็บเลยในหลักการของผม
อืม อืม แล้วใครอ่ะที่ห้ามฝังเข็ม
โอเคครับก่อนอื่นเลยเนี่ยคนที่ไม่แนะนำให้ฝังเข็มเลยนะครับก็คือมะเร็งน้ำเหลืองหรือมะเร็งตับที่เกี่ยวกับระบบเลือดหรือน้ำเหลืองเพราะว่าการฝังเข็มเนี่ยมันกระตุ้นระบบเลือดลมอยู่แล้ว นะครับสำหรับผมนะที่ผมเจอครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ได้หมด แต่มีข้อควรระวังบางจุดซึ่งผมผมเห็นเยอะมากมากเลยในข่าวนะครับก็คือบริเวณปอดนะครับหรือช่วงหลังหรือช่วงหน้าที่มีปอดอยู่เพราะว่าค่อนข้างจะบาง
อืม
บางคนฝังลึกเลย เพราะอะไรครับถึงต้องฝังลึกอ่ะเพราะเขาไปคิดหรือคำนวณถึงกล้ามเนื้อ
อืม อืม
ซึ่งผมผมผมไม่อยากให้แบบฝังเข็มมันต้องเจ็บตรงไหนฝังตรงนั้นไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้องฝังบางมากนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ไปรักษากับผู้ที่เชี่ยวชาญจริงๆนะครับบางทีแบบไม่ได้เชี่ยวชาญแล้วฝังเกิดอันตรายกับคนไข้ได้อะไรเงี้ยก็ก็ฝากไว้ด้วยเรื่องตรงของของตำแหน่งของปอด
อืม
ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับแล้วก็ข้อที่ควรระวังก็คือพวกเส้นเลือดฝอยฝังได้จะมีรอยช้ำอันนี้คือปกติเนาะแต่ว่าเราก็ยังต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูหลายอย่างนะครับหมอบิ๊กแต่ว่าสรุปให้คร่าวๆก็คือช่วงของปอดไม่ควรฝังหรือควรระวังนะครับแล้วก็มะเร็งน้ำเหลืองหรือระบบเลือดต่างๆก็คือควรต้องระวังฝังได้แต่คุณต้องระวังในต่อมต่างๆครับ
อืม ผมก็มีคนไข้นะที่แบบเคยฝังมาแล้วปอดรั่วปอดแตกก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าหมอเขาประมาทหรืออะไรของพวกนี้มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเนาะ
อ่า ครับผม
ทีนี้สำหรับประชาชนรากหญ้าสมมติวันนี้เขาอยากจะฝังเข็มเลยหมอโอจะเบรกเขายังไงหรือจะสอนเขายังไงเอ้ยอย่าเพิ่ง step ที่ดีต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่
จริงๆผมผมแนะนำเขาได้ก็คือผมแนะนำยากนะเพราะว่าฝังเข็มมันกว้างมากแล้วก็มีหลายที่มากแต่ละที่ก็คือไม่เหมือนกัน
อืมอืม อืม ไม่เหมือนกัน
อันนี้คือคืออย่างที่ผมบอกร้อยละแปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือไปที่โรคปวดครับ
อืม
ปวดตรงไหนฝังตรงนั้นซึ่งส่วนใหญ่คนที่ปอด ปอดรั่วนะครับส่วนใหญ่คือเขาปวดสะบักแล้วหมอฝังเข็มก็คือฝังแถวๆนั้น
อืม
แล้วก็ไปโดนปอดซึ่งถามว่าจะเตือนเขาไงผมผมว่าเตือนเขาได้ยากเพราะบางทีเขาอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยก็ไปฝังตามโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ก็คือควรระวังหรืออาจจะบอกว่าตรงนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะอะไรเงี้ยกลัวหรือแบบอะไรเงี้ยอาจจะแบบเออเขาเรียกอะไรเตือนหมอหรือบอกหมออะไรเงี้ย
อืม อืม หมายถึงว่าที่ผมถามหมายถึงว่า step ก่อนที่จะไปฝังเข็มควรจะไปพบหมอ เวชกรรมก่อนหรือว่าไม่เกี่ยวมาที่หมอแพทย์แผนจีนได้เลย
จริงๆก็สามารถมาได้เลยนะครับ
อ๋อมาได้เลยโอเค
มาได้เลยมาได้เลยมาได้เลยครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าก็ก็ต้องดู
โอเค ดูเป็นเคสเคสไป
ดูเป็นเคสๆไปแล้วดูแต่ละสถานที่นะครับได้ถูกต้องไหม
อืม โอเค อืม
อะไรเงี้ยครับได้มาตรฐานไหมสะอาดไหมอะไรพวกนี้ต้องต้องดูหมดเลยครับผมประมาณนั้น
ครับ แบ่งประสบการณ์เคสหนึ่งเลยได้ไหม
อ่าเกี่ยวกับฝังเข็มใช่ไหมครับถ้าฝังเข็มจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะเอ่อยกตัวอย่างเคสหนึ่งแล้วกันซึ่งคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
คือเรื่องกระดูกคดผมมีเคสหนึ่งก็คือกระดูกบางมากกระดูกพรุนละแล้วกระดูกคดปวด
อายุเท่าไหร่
อายุเจ็ดสิบละเคสนี้ผมไม่ได้จัดกระดูกด้วยผมไม่ได้จัดกระดูกนะครับ
อืม
เพราะหลายๆคนเห็นผมคืออาจจะจัดกระดูกแล้วจัดให้ตรงจริงๆไม่ใช่นะเพราะอย่างผมคือทำให้เขาสมดุลคือผมใช้เข็มอย่างเดียวเลย
อืม
ครับผมในการปรับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ค่อนข้างชัดเจนเนาะทีนี้ถ้าเรามาดูกระดูกของของคุณป้าเนี่ยคือคดมากๆในช่วงล่างคือเขาเป็นมาตั้งแต่เด็ก
อืม
สิ่งที่ผมทำได้ผมอาจจะไม่ได้ปรับกระดูกเขาให้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาเอียงมากๆแบบคดมากๆเลยเป็นตัว C เลยครับช่วงเอวลุมบ้านะครับแต่สิ่งที่ผมปรับได้คือโครงสร้างของเขาถ้าเราดูตามภาพอะกล้ามเนื้อสองมัดจะไม่เท่ากันเลย
อืม
แต่หลังจากรักษาไปแล้วอะทำให้เท่ากันได้ทีนี้เนี่ยพอผมรักษาอย่างเงี้ยไปแล้วอะถ้าเขาสมดุลระบบภายในเขาดีด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติเขาหายใจไม่ดีเอ่ยปวดเอวเอ่ยปัสสาวะไม่ดีดีด้วยเพราะฉะนั้นมันมันมันเป็นเคสที่ผมผมคิดว่ามันค่อนข้าง Amazing นะครับแล้วก็ผมเก็บเกี่ยวจากประสบการณ์แล้วก็คัมภีร์โบราณ
อืม อืม
ซึ่งคัมภีร์โบราณเนี้ยคือต้องบอกก่อนว่าเอ่อผมได้อ่านเนื่องจากผมต้องไปแข่งที่ประเทศจีน
อืม
ผมก็เลยได้ได้ไปอ่านหรือไปลงลึกคือไม่ใช่แค่เรียนตามที่มหาลัยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันยังมีความโบราณแล้วเราก็จะได้แนวคิดของคนที่เขาเขียนโบราณเขาคิดอะไรอยู่
อืม อืมอืม อืม
แล้วเราก็มา adapt
อืม
หรือมาปรับเปลี่ยนใช้ในยุคปัจจุบัน
อืมอืม
ผมซึ่งผมมองว่าแผนโบราณควรจะต้องมีไอเดียอะไรพวกนี้
อืม
แต่ตอนนี้มันมันเหมือนเหมือนเราทิ้งไปครับ
มันถูกลืมไป
ถูกลืมไปถูกแบบว่าปวดเอวฝังเอวนะถูกแบบว่าปวดคอฝังคอนะ
อืม
ซึ่งผมมองว่าเขาสามารถทำได้มากกว่านั้นเยอะ
อืม
ซึ่งคนโบราณเขาเขียนมาเลยนะครับ
อืม
ถ้าใครทำได้ขนาดนั้นคือไม่ได้เป็นว่าหมอฝัง
อืม
คนโบราณเขาเขียนเลยแสดงว่าอะไรครับเขาทำรักษาระบบภายในหรือทำโรคอะไรก็ได้
แสดงว่าหมอโอ๊คกำลังจะทิ้งท้ายว่านอกจากจะแค่ลดอาการปวดฝังเข็มเนี่ยช่วยรักษาโรค
ภายในได้ด้วย
โรคภายในได้ด้วย
ครับผม
โรคไต
ได้ด้วย
โรคปอด
ได้ด้วย
โรคสมอง
ได้ด้วย
โรคหัวใจก็คือโรคแทบจะทุกโรค
ได้ด้วย ถูกจริงๆอ่ะไม่อยากให้มองเป็นโรค
อ่า
ให้มองเป็นสโคปว่าถูกต้อง
ความสมดุล อ่า โอเค
สมมติถ้าหมอบิ๊กสมดุลอะไรหมอบิ๊กก็ดีครับ
อืม
เพราะระบบภายในมันมันเริ่มสมดุลเนี่ย
อืมอืม
เนี่ยผมอยากให้มองเป็นแบบโบราณโบราณ
อ่าเข้าใจซึ่งความสมดุลนี้มันไม่ได้มีวิธีการวัดหรือการตรวจ
อ่า สามารถวัดได้ครับจากเคสนี้เลย
อ่า
กระดูกสันหลังคดทำให้เขาตรงได้
อ่า อ่าโอเค
เขาสมดุลขึ้น
อ่าอ่า
ผมก็เลยจะมาอธิบายแบบในมุมมองของแพทย์แผนปัจจุบันให้เห็นภาพได้ด้วย
อ่าอ่า
ผมก็เลยยกตัวอย่างเช่นโรคกระดูก
โอเค
ผมก็เลยเอากระดูกเข้ามา
ซึ่งกระดูกมันจริงๆมันวัดได้แต่ถ้าเป็นโรคอย่างอื่นเช่นโรคไตโรคปอดโรคสมองอาจจะวัดไม่ได้ก็เลยใช้หลักการห้าหลักการ
วัดได้ เราอาจจะถามได้ ใช่เราถามได้ ถูกต้อง
ไอ้ที่อะไรนะ
ถามจับชีพจรดูลิ้นนะครับ
อ่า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 พวกนี้
อ่ะในการตรวจ
ดูลิ้นอ่ะขอเมื่อกี้ คุณหมอพูดเรื่องดูลิ้น
ครับผม
ลิ้นนี่มันดูโรคยังไงฮะหรือเอาไว้ติดตามยังไงฮะ
ผม อ่าผมแบ่งเป็นสี่อย่างแล้วกันนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะคนไทยเยอะมาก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 ร้อยละแปดสิบดีกว่าลิ้นค่อนข้างจะมีฝ้า
อืม
หนาๆสีขาวหรือสีเหลืองเนื่องจากการกินเอาลิ้นที่ดีก่อนควรเป็นไงสีชมพูครับไม่มีฝ้านะ
อืม อืม อืม
สีชมพูคือคุณดีบางคนลิ้นแดงเลยคือคุณร้อนแต่แน่นอนครับแต่ละตำแหน่งก็บอกแต่ละอวัยวะบางคนปลายลิ้นแดงผมก็สามารถรู้ได้เลยว่าคุณนอนดึกนะ
อืม
คุณตรงนี้ตรงนั้นร้อนนะ
อืม
คุณต้องปรับเรื่องนี้เรื่องนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถแบบเหมือนตัดช้อยได้เหมือนสามารถแบบสโคปเป้าหมายว่าคุณมีปัญหาตรงไหน
อืม
แล้วจับชีพจรเช็คอีกที
อืม
ผมเอาพวกนี้ในการอ่าเพราะนั้น
อืมซึ่งก็เป็นศาสตร์ของโบราณจีนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืมโอเคนี่ก็เปิดมุมมองให้กับผมและผมเชื่อว่าประชาชนอีกเยอะนะครับเรื่องการฝังเข็ม แล้วก็สุดท้ายอย่างที่หมอโอกำลังพยายามจะ บอกให้เราเห็นคือฝังเข็มมีมากกว่าปวดช่วยรักษาโรคภายในได้นะครับและบางโรคเนี่ยก็อาจจะติดตามโดยวัดผลได้เช่นโรคกระดูกแต่ ก็ยังมีอีกหลายโรคที่อาจจะต้องใช้หลักการติดตามโดยประสบการณ์ของหมอ นะฮะก็อยากให้มองว่าการรักษาของศาสตร์จีนโดยเฉพาะฝังเข็มเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปหยุดยาปัจจุบันตีคู่กันได้นะครับอาจจะเป็นแนวทางที่เสริมทำให้เราสุขภาพดีหรือว่าโรคเราชะลอตัวได้โอเคสำหรับสุดท้ายนี้สำหรับใครที่อยากจะลองเรื่องฝังเข็มเนี่ยคุณหมอบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปเริ่มที่หมอเวชกรรมหรือหมอปัจจุบันก่อนก็ไปปรึกษาหมอฝังเข็มได้เลยแต่ขอให้หมอนั้นเป็นหมอที่มีมาตรฐานมี จบมาอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็หมอโอก็ทิ้งท้ายเรื่องข้อควรระวังว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะฝังเข็มได้นะต้องระวังโรคโดยเฉพาะโรคตับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมครับแล้วก็ฝังเข็มบริเวณทรวงอกเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษ